สวัสดีจ้า พบกับออนซ่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะ เที่ยว เป็นร้านอาหารกลางทุ่งนาเนาะจ้ะ บรรยากาศดีหลายเด้อทุกคน อากาศเย็นสบายเนาะช่วงเนี้ย เพิ่นก็มีมุมต่างๆไว้ให้ถ่ายรูปเนาะ เป็นซุ้มๆจ้ะ สำหรับคนมักถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะ มีเก้าอี้ตัวใหญ่ๆเนาะ ขึ้นไปสำหรับ เอ่อ ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปวิวข้างเทิงจ้ะ เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าเก็บเกี่ยวข้าวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เลยเห็นแต่ อั่น ตอฟางเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าแม่นมาหน้ายามหน้าที่เพิ่นดำนาเนาะทุกคน คือจะงามคักเนาะ ท้องทุ่งนานี่เขียวขจีไปหมดเลยเนาะ เพิ่นก็มีซุ้มไว้ให้ถ่ายรูปจ้ะ เป็นสองข้างทางเนาะ เลือกเอาเลยว่าชอบแบบใด หลายซุ้มมากมายเลยจ้ะ มองมุมข้างบนเนาะก็สวยงามมากเลยเนาะทุกคน ก็มองเห็นวิวรอบรอบเลยจ้ะ ขึ้นไปนั่งบนไอ้เก้าอี้ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ มีมุมให้ถ่ายรูปงามจ้ะ หลายหม้อง เพิ่นก็มีสัตว์เลี้ยงเนาะจ้ะ มีแพะ แล้วก็มีไก่เนาะจ้ะ มีไก่ มีกระต่าย ให้เด็กน้อยไว้ให้อาหารเนาะ แล้วก็ช่วงบ่ายบ่ายเพิ่นก็สิมีโชว์นกแก้วนำเนาะทุกคนเนาะ นกแก้วหรือนกอิหยังสักอย่าง ประมาณนกแก้วนี่แหละ ออนก็บ่ได้ถามเพิ่นว่ามันชื่อนกหยังเนาะ ถ้าเว้าผิดก็ต้องขออภัยนำเด้อจ้า เด็กน้อยสามคนอยู่บ้านเนาะ ขี้ดื้อ หลานสามคน ไปเล่นไก่เพิ่นจนจะเป็นวินแหมไก่ก็ได้ ฝากช่องออนซ่าแหน่เด้อจ้าทุกคนเนาะ ฝากกดไลก์ ฝากติดตามนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ากับการติดตามออนซ่าเนาะจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวออนพาไปเลาะเบิ่งร้านอาหารสวยๆ วิวสวยๆ มาฝากเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้า บ๊ายบายกับเด็กอ้วนเนาะจ้า <laughs>